25 เมษายน พุทธศักราช 2510 สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในนามสมาคมคนตาบอดกรุงเทพ โดยเกิดขึ้นจากคำปรารภของมิสเจเนวีฟ คอฟิลด์ สตรีตาบอดชาวอเมริกัน ผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดขึ้นเป็นคนแรกของประเทศไทย จากวันนั้นถึงวันนี้ 55 ปีที่สมาคมได้เดินเคียงข้างคนตาบอดไทยทั้งประเทศ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นในทุกด้าน ผ่านคณะกรรมการบริหารหลายชุด จนมาถึงปัจจุบัน ภายใต้การนำของนายเอกมลแพทยานันท์ นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ด้วยหน้าที่อันยิ่งใหญ่ เพื่อพี่น้องคนตาบอดไทยทุกคน ในช่วงที่ประเทศไทยและโลกของเราต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 คนตาบอดซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอิสระ ไม่ว่าจะเป็นผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล หมอนวด และนักร้องนักดนตรี ล้วนได้รับผลกระทบ อีกทั้งต้องตกเป็นผู้ติดเชื้อ เป็นกลุ่มเสี่ยง และขาดรายได้ เพราะไม่สามารถประกอบอาชีพตามปกติได้ ซึ่งสมาคมได้ช่วยเหลือคนตาบอดที่ได้รับผลกระทบ อาทิ ประสานให้ผู้ติดเชื้อที่เป็นคนตาบอดเข้าถึงระบบการรักษากว่า 200 คน นำคนตาบอดไปฉีดวัคซีนประมาณ 10,000 คน ส่งถุงยังชีพให้กับคนตาบอดที่เดือดร้อนประมาณ 20,000 ชุด ส่งเงินช่วยเหลือให้คนตาบอดที่เดือดร้อนประมาณ 10,000 คน เป็นต้น นอกจากนี้ สมาคมยังดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด ผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ร่วมจัดการศึกษากศน.ให้กับคนตาบอด ฝึกทักษะการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อม หรือการเดินทางด้วยไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอด ฝึกอาชีพให้คนตาบอดมีรายได้ เช่น อาชีพนวด อาชีพเกษตรกรรม อาชีพทำไม้กวาด เป็นต้น สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยยังได้เป็นองค์กรต้นแบบด้านการจัดการตนเอง ในฐานะองค์กรสมาชิกของคนตาบอดระดับชาติ มีการกระจายความรับผิดชอบไปยังท้องถิ่นในแต่ละภูมิภาค เพื่อสมาชิกจะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในท้องถิ่นของตน โดยมีสำนักงานสาขาของสมาคมตั้งอยู่ทั้ง 11 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งปัจจุบันสมาคมมีสมาชิกทั่วประเทศกว่า 17,000 คน สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือตอนบน เป็นสมาคมระดับสาขา รับผิดชอบ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้แก่ เชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน และพะเยา โดยสำนักงานสาขาตั้งอยู่ที่เลขที่ 176 หมู่ที่ 4 ตำบลหนองพึ่ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การบริหารงานของนายสุเวชทองเลิศ ประธานคณะกรรมการบริหารสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคเหนือตอนบน พร้อมทีมงานคณะกรรมการบริหารที่จะร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในทุกด้าน นอกจากนี้ยังมีศูนย์บริการคนตาบอดแห่งชาติ สาขาภาคเหนือตอนบน ซึ่งเป็นส่วนงานหนึ่งของสำนักงานสาขาที่พร้อมจะฝึกอาชีพต่างๆ ให้คนตาบอด ทำให้คนตาบอดในสาขาภาคเหนือตอนบน ได้มีอาชีพ มีรายได้ เลี้ยงตนเองและครอบครัว โดยเฉพาะโครงการปักจิตปักใจ เป็นโครงการที่สอนให้คนตาบอดปักผ้าได้ด้วยตนเอง ด้วยความเข้มแข็ง ความมีศักยภาพของสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ได้เสริมสร้างพลังในทุกมิติเพื่อก้าวข้ามพ้นผ่านวิกฤตต่างๆ ในชีวิต และเสริมพลังคนตาบอดท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด-19 รอด รุ่ง ร่วมเติบโต พัฒนาไปด้วยกันอย่างสร้างสรรค์ เท่าเทียมและเป็นธรรมทั่วหน้า สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย